ปลาซ่อนนี่ ปลาซ่อน
ปลาซ่อน โอ้ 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 ตัวงาม ปิ๊กเลย โอ้ย
นี่เกาะ
โอ้ย
ดุก
โอ้ อีดุก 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 น้องสำขา
นี่
ปลาซ่อน
อันนี้เป็นปลาซ่อน
เดี๋ยวเอาไฟลุกมันนะ
โอ้ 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 ไอ้ซ่อนยักษ์ โอ้ ไอ้ซ่อนยักษ์ ใจเย็น ใจเย็น
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้กับไอ้เบียร์มาเปลี่ยนหมายใหม่นะครับ เออ นะครับ วันนี้มันจะมาลองผ่อนะครับ ว่าป๋าจะนักก่อหนองนี่นะครับ ไอ้เบียร์มันจะปักเบ็ด ใจ๊เหยื่อเหมือนเดิมนะครับ จะใจ๊เหยื่อแมงจอนหรือแมงจีซอนเนาะครับเนาะ แต่นี่พอดีว่าเหยื่อตี้ได้ไปเมื่อคืนนี่ตั้งกันเมื่อคืนนะครับ เอาไปตากแดดต๋ายหมด <laughs> นี่เขาจะปักไว้ก่อน เพื่อบ่บึด เขาจะมาต่อแมงจอนกั๋นแหมรอบนึ่งนะครับ ถ้าได้แมงจอนแล้วเขาจะเอามาลงเบ็ดนะครับ เกี่ยวเบ็ดนะครับเนาะ ป๋าน่าจะนักนะครับ โซนนี้นะครับ เมื่อคอยติดตามนะครับ ทีนี้เบ็ดเปล่าปักไว้ก่อน อันนี้แผนกตั้งแมงจอน ไอ้คมสัน เปิ้นจะเอาแมงจอนมาแป๋งเหยื่อเบ็ด เสียงดังแล้วครับเน้อ ครับนี่นะครับ เขาจะเอาเหยื่อป๋านะครับ ใส่เบ็ดนะครับ แมงจีซอน ป๋าทุกอย่างกิ๋นหมด อันนี้แมงจอนบ่มีนะครับ เขาจะย้ายสถานที่ก่อนนะครับ เหยื่อยังบ่ได้เลยนะครับ เหยื่อเบ็ด
เหยื่อเขียมเขียม
รักทุเลหน่อยวันนี้
แต่หัวถ้ารถไฟมาจะเป็นไหลๆ บ่เด้อ
เอา จ่าเอก
มาพี่นั่นได้กะ
กลาง จุดลักอะ
8 ปอนด์
ถ้าเมาก็ปาก
กลัว บึ้นมันเนาะ กลัวจะได้เหยื่อเบ็ดมันจะธรรมดา เปลี่ยนโมง รวดเร็วทันใจกั๋นแต๊ ลับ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  หลอดแมงดาดับหมด
อันนี้เป็นเสียง จริงอันนี้มันเป็นอย่างนั้น ตามก็ได้ ไอ้เล็กเอานั่นขึ้นเลย
ไป ตอนนี้เฮาได้เหยื่อแล้วนะครับ เนอะ จะไปกับไอ้เบียร์ก่อนนะครับ ทีมงานเฮาอยู่นี่ท่า เก็บเลยนะเอกเนอะ มาติ๊กๆ อะ นี่เฮาจะเดินทางไปหนองที่เจ้านะครับ ที่เฮามาเปิดตัวกันนะ อบ อบ หลบ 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 มา เมื่อกี้ไอ้เบียร์เปิ้นก็ไว้นี่ประมาณสี่หลังแล้วนะครับ ที่เฮามาตั้งกันครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเริ่มเติม เริ่มใส่เหยื่อแล้วนะครับ
มันตีมได้ มันติดอะ
ใส่นั่นตื้นๆ นี่นะ
ปลาน้อยมันอะ เพราะปลาหลิมมันจะ ปลานี่ มันจะขึ้นมาน้ำตื้นหมด ขึ้น
เสียดายตอนหัวค่ำเนาะ เฮาบ่มีเหยื่อนะครับ ตอนนี้เฮามาใส่ตั้ง 3 ทุ่มแล้ว บึดเฮาคงจะใจ๊แค่รอบเดียวนะครับ แล้วตอนเจ๊าค่อยมามันรอบนะครับ หกกิ้งกือแถวนี้เลยครับ ใหญ่ขนาดเนาะ แสนมันยังมันตัวใหญ่
ฮะ
แมงแสนตีนนี่
โอ้ย ใหญ่อ่ะ มันได้กินดีอ่ะ
นี่นะครับ สุภาษิตเปิ้นว่า <laughs> ขนาดแมงแสนตีนยังตกน้ำบ่อ ฉะนั้นอย่าประมาท <laughs> น้อยนะ เสียดาย หัวค่ำมาได้ติดเหยื่อ หอย เดี๋ยวหัวหน้ากินบรรยากาศก้อยหอยผมเนาะ ยำนี่นะ ต้มยำนี่นะ
ต้มยำ
ต้มยำสูตรตังเหนือนะครับ ต้มยำหอย
นี่ อันเนี้ย แฝง
โอ้
ที่สีเหลืองๆ ข้างในนะ
อันนี้ราคาดีแหละ
ครับ กิโล 90 บาท
ตึงเปลือกนี่กะ
ครับ
เอาไว้ให้ก่อนเนาะ
เลี้ยงไว้นี่
ช่วงเฮามันจะช่วงกินเด้อ ถ้ากินเอามาเก็บเหมือนกันนะครับ งดหน่อยเบียร์เนาะ
ครับ
โอเคครับ บึดนะครับ สักประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนี่มาลุ้นกันพอ
ลูกโดดไปปุ่นตัว
เอาปิ๊กเกลือติดไม้ติดมือ เอาตัวหมานใส่ข้องมันนะครับ
ปลาซ่อนนี่ ปลาซ่อน
ปลาซ่อน โอ้ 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 ตัวงาม ปิ๊กเลย นี่เว้ย
นี่ อันนี้เกาะต๋าเนี่ยมันต้องกลัวนี่
นี่เว้ย เออ โอ้ ตัวงาม
กัน ผาด <laughs> บ่อยครั้ง
มา หมาน หมาน ทำงานแล้วครับ แมงจอน หรือแมงจีซอน โอ้ เดี๋ยวเขาปิ๊กมาให้จะม่วนแล้วนี่นะครับ วิธีเกี่ยวก็เหมือนเดิมนะครับ ตี้คลิปตี้อัน แล้วเกี่ยวก้นมันนะครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ มัน ถ้าใส่เจ๊าคงจะม่วนแล้วนี่เนาะ
ต้องรอบหัวค่ำ
แม่น อันนี้มัน 3 ทุ่มปลายแล้ว ไปนะครับ เอาจารย์ ครับ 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 โอเค ใช้กับตัวมาแล้วครับ <laughs> มาหา ได้หมดตั๋วละอ้ายเฮ้ย จะได้หัวค่ำมีใส่ ตั๋วจัดงาม มาเก็บเหยื่อต่อนะครับ แล้วก็ได้พักกันสักกำแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปใจ๊รอบสองแล้วนะครับ มาจุดนี้เนี่ยแค่น้อยนะครับ เนอะ แมงจอนยังมาเรื่อยๆ นะครับ ครับ เหยื่อ อันนี้ขนาดเสียงมันบ่เต็มร้อยนะ เดี๋ยวเอาหม้อองค์หม้อแอมป์มาใหม่เนาะ
ผมสั่งนี่ เบาเสียงอย่า พอเปิด
ไป เริ่มขอรอครับนะครับเด้อ รอบสองเนาะ ไป ลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ตั๋วครับ <laughs> จ้วยกั๋นเนาะ สุดยอด <laughs> เดี๋ยวมีเมนูให้เหมาะนะครับ
ย่ำคอนะ มันเนี่ยมันตอนปลาน้อยอะ
ปลาน้อยคุยนัก โอ้ น้ำมันตื้นขนาดนั้นครับ
น้องกินด้วยเหรอ
มันผิดพลาดก็คือเฮามาใส่ดึกล้ำไป ธรรมดาต้องหัวค่ำ เดี๋ยววันพูกต้องมีก๋านแก้มือครับ แต่ต๋อนเจ๊านะครับ เฮาจะมาเก็บกำเบ็ด
ต๋าย พวกป๋าน้อยนี่
เริ่มมีก๋านเคลื่อนไหวแล้วครับ เนอะ
ยกนี่ตีขึ้นบนมันน่ะ ปลาบนบนนู่น เดี๋ยว รู้สึกว่าจะเคลื่อนไหว เพราะมันในป่ามัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดุก
โอ้ อีดุก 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 น้องสามขา
อ้าว ขึ้นบกก่อน เพื่อความปลอดภัย อุ๋ยครับ นี่
อุ๋ยเนาะ
อุ๋ยครับ นี่
โอ้ โห เนี่ยเหยื่อสารพัดประโยชน์เลยนะครับนี่นะ ดู
เพื่อความอ้วนของมันนะ ถ้าเป็นขอนี่มันจะเกี่ยวตายอย่างเดียว สังเกตพอแล้ว นะ
ขอเป็นห้องขออย่างก็
นี่หม้อตอม
หม้อตอม โอ้ เดี๋ยว FC คงสนใจมันนั่นเนอะ ใครมาดูคลิปนี้นะครับ ขอเบ็ด หาซื้อได้ที่ไหนนี่ ที่ไหนนี่
ร้านทั่วไปอะครับ
ก็ขอหม้อตอมอีกเนาะ
หม้อตอม มันจะเป็นกาดาวอะครับ
อ๋อ เดี๋ยววันหน้าเอาโลโก้มาให้พอเนาะ
ครับ
การเคลื่อนไหวแล้วเบียร์ เอาละ เอาละ มันเคลื่อนไหวแล้วครับ
ปลาซ่อนนี่
ปลาซ่อน
อันนี้เป็นปลาซ่อน
เดี๋ยวเอาไฟลุกมานะ
โอ้ โอ้ เมาฮู
คนมา คนมาเลย
โอ้ย
โอ้ย
เมาฮู เรียบร้อย
โอ้ สะบัดกันเนาะ มันติดบ่ค่อยดีเนาะ
ครับ
เป็นยัง เป็นยัง มันนึกมาใหม่
บางเตื้อถ้ามันกินเมินนะครับ อันนี้คือว่าเบ็ดมันบ่ได้พันครับ
อ๋อ
เนี่ย มันมีธรรมดามา อันนี้หลังนะฮะ
ถ้าพันนี่คือหมายความว่า
ถ้าพันมันจะกบกันอีก
อ๋อ
อันนี้มันหมุนไปหมุนมาได้นะครับ
อ๋อ
ถ้าพันมัน ครับ
อ๋อ
ถ้าดือมันมาอยู่ตรงหลังเนี่ย มันจะบ่ติดนะ ถ้าดือมาอยู่ตรงหลังงอนอีกนะ
ต้องดืออยู่หน้า
ตรง
ผมอยู่ตรงหน้า
ผมมาอยู่ตรงหน้า
อ๋อ
เอาถ่ายทำเหมือนแล้วไหมเนาะ ไปแล้วฮะ
คนมา คนมา เรียกกันข้ามเยียดกาย ปะโถ เดี๋ยวเอิ้นเด้อ
ครับ
เมื่อมีการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะต้องข้ามนะครับ
ย่างขวางหน่อย ขวาง
ผมนี่มันต้องไม่ค่อยมั่นใจ หอยนะครับเนาะ
ครับ หอยสีทองอะ
ไอ้ หัวเราะ เอากำ เนี่ย เดี๋ยวไว้
จะติด ติดมาหัวไง เบ็ดไงอยู่
โอ้ เบ็ดติดนี่ ใส่เนาะ
โอ้ บ่ติด ฮะ อ๋อ
ขนาดกันอยู่อะ อ่อนปลายแล้วเนาะ กันยัง
มันเอาไปหว่านลุ่มมันน่ะ
โอ้ ค่อยๆ โอ้ เสียดาย หญ้ามีปึ้ง น้ำใสนะปึ้ง เออเนาะ
เกาะไม้ เกาะไม้ใหญ่แล้ว
เหยื่อไม่ไงเนาะ มา บึดรอบสุดท้าย เขาจะมาหามอยู่นะครับ ที่แรกว่าจะเอารอบเดียว เพราะรีบป่ามันกินจะดีนะครับ สุดท้ายคือกลับเลยแล้วแต่เจ๊านะครับ งานน้อยหลวงเขาก็ยังหนักแน่นอยู่เหมือนเดิม <laughs> สุดยอด
งามปิ๊ก
รู้ได้ทำ <laughs> นักหูเย็นใจแล้วเนาะ เก็บของกันละ เออ
จากเสียงลำโพงดังก็เสียงไอ้เอกต่อ เดี๋ยวนี้เงียบละ
ไป เราอยากไปใจรอบสุดท้ายนะครับ สถานการณ์เป็นยังไง
รอบนี้นี่ จัดยาวเลยเนาะไอ้เอกเนาะ
ไป รอบนี้รอบสุดท้าย เที่ยงคืนนะครับ
ดู
โอ้โห
โดด
หน้าต่อตา เอา เอา เอา
นอน
เอา มันเคลื่อนไหวแล้วครับ แม่พี่น้อง
โอ้ ยังมาเปิบ
โอ้ ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก ดุก นี่
อุ้ย
ปะติโถ ปะติโถ
เหนียวเว้ย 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 เหนียวเว้ย
มานี่ มานี่หนู หนูมานี่
โอ้ยครับ ว่าคงจะมีเมนูผูกเนาะ เบียร์ โอ้โห ถ่ายรูปตึก อ่ะ
ปลาออกนะ
ตัวนี้เกี่ยวดี พ่อมันอยู่ไหน โอ้ แมงจอนนี่เขาท่า ไส้ โอ้ นี่ปลาดุกอุ้ยมั้งเหรอ
อุ้ยครับ
ป๊าด โอ้โห
บ่ใจ้ดุกอย่างตะวานะ
ฮะ
ตี้หนองปู้นนะ อ๋อ อันนี้เนื้อนวล อบ
เนาะ
ปลาตัวสุดยอด
อบป๋าเนาะ ได้กินเมนูแน่นอน
เนื้อมันนวลเนี่ย แต่ว่าปลาดุกมันแข็งตี้เฮาทอดนะ ถึงได้เอาทอดอ่ะ เพราะจิ๊นมันแข็ง เป๋นปลาดุก คล้ายปลาดุกล้าน
ติดตามนะครับ เมนูอบป๋าเมืองเฮาบ้านเฮานี่นะ เนี่ยแหละ หอยนี่แหละ ตี้ไอ้เบียร์ว่าอันแปง กิโลได้ 90 อีกอะ
กิโล 90 บาท
90 บาท มันจะออกสีเหลืองๆ นะครับ มันบ่ใจ้เป๋นนั้น หอยตี้ว่าเป๋นนั้น หยังก็
หอยตอง หอย
เออ หอยเชอรี่ก็บ่ใจ้นะครับ
น้อยๆ จ้ะ
เบียร์ก็ไปยื้อผมกลับเด้อ สักวันๆ ละดึกมา <laughs> ค่ำอย่างอี้นะ หอยเนี่ย ตั๋วมันใหญ่นะครับ พอละ เนื้อมันถึงแน่นนะครับ นุ่ม กรอบ ถึงว่าราคามันดีนะครับ มีก๋านเคลื่อนไหวนะครับ เดี๋ยวเจ้ามาลุ้นกั๋นกำ เอาสรุปยอดก่อน กลางคืนนี่นะครับ ตั๋วมันงามๆ ทั้งนั้นเลยครับเนอะ ส่วนเหยื่อนี่เขาไว้แก้มือ ดอกน้ำดำ ปลาดุกตั๋วงามกั๋นแล้วเนาะ
อุ้ย ปลาดุกอุ้ย
โอ้ ปลาดุกสองตั๋วเกือบโล มันรีบตั๋วหลุดไปหื้อตั๋ว อ่ะ <laughs> นี่มาเจ้า เจอกั๋นเนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวปิ๊กพักผ่อนกั๋นครับ ตอนนี้ก็เกือบจะตี 1 ละ ไป เจ๊านี่ตี้หนองสามขา มาเก็บเบ็ดกั๋นแล้วครับ เนอะ เดี๋ยวมานัดกั๋นเจอนี่ละ ลุ้นกั๋นผ่อนะครับ ได้หลับดีนอนดีเนาะ ดึง
กันเตี้ยมได้
เหยื่อหมดกู้หลังกั๋นเนาะ ขาดอย่างเดียวคือตอนหัวค่ำผมบ่ได้ใส่ ใส่ดึกลงไปนะครับ เริ่มกั๋นตั้งแต่ 3 ทุ่มปลาย วันนี้ต้องมีแก้มือแน่นอนนะครับ หมายเนี้ย ถ้าจะมาซ้ำ มาเจ๊าหน่อย มีเหยื่อละนะครับ เบ็ดอยู่บน
โอ้ อยู่ห้องรถป่า
ฮะ
อยู่ในป่าหนามเนี่ย
โอ้ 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 อยู่ไว้ อยู่ไว้
ปลาอะไรเอ่ย
โดด
ปลาทุบ ฮะ ปลาลิม
ปลาลิม ปลาลิม ปลาลิม ช่อน
นี่ นี่
อีกา เออ นึกว่าจะบ่ได้ตั๋วแล้วเนาะ เออ มัน เก็บเบ็ดผู้ชมก็ต้องผ่านมาเลยเนาะ ปลานิลหนองขามันจะเป็นสีประมาณนี้ นิดเดียวแล้วเนาะ
ถ้ามันติดหนังปากจะอีนี่เต็มหลอดอะ
ยากเนาะ
มันตั๋วใหญ่ มันเลยมันพดต๋า
เน็ต
ประมาณนั้นแล้ว
โอ้โห นึกว่าจะบ่ได้กิ๋นแล้วเนาะ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็ว่าอย่างเงี้ย
เท่าเอาไปมั้ง
เก็บหอยไปด้วย เพื่อจะได้มีเมนู เดี๋ยวเริ่มมีก๋านทำงาน
อะไรเอ่ย ตัวง่ายๆ ไว้ โอ้ ไอ้ซ่อนยักษ์ โอ้ ไอ้ซ่อนยักษ์ ใจเย็น ใจเย็น ค่อยไหลมา ค่อยไหลมา มา บึดจะเป๋นได้แป๋งสวิงนะนี่
เนาะ ไม่สวิงละ นี่ครับ
เลย ใส่นี่
มันนั้น
ใหญ่อยู่เหลือตะกี้อยู่
มันเหมือนมันจะได้ แต่ว่ามันได้ มันไส้งามเนาะ
ไส้ใหญ่ เดี๋ยวบึดแก้แค้นแน่
เนาะ
ใจ๋หัวค่ำอะ
ดู
เกาะหิมปากเหมือนเดิม แล้วก็เอาออกยากเหมือนเดิม
ดู โอ้โห
ไปนั่นมา
มันได้ แต่ไส้ใหญ่นะครับ เบ็ดเฮาก็หมดแล้วนะครับ สรุปยอด ได้ทั้งหมดห้าตั๋วเนาะ ขึ้นสามนะครับ ปลาดุกกับตั๋วงามๆ นั่นเลย ปลาดุกอุ้ย ไส้ใหญ่ จะไม่ได้ข้ามนะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ปลาได้บ่กี่ตั๋ว แต่ตั๋วไซส์มันใหญ่ เวียดเราเอาสองตั๋วมาเลี้ยงกั๋นหมดแล้ว ออกหมดเลย
เออ มาหมดอะ
โอ้โห พลิกหมด ไป ดูก่อนนะครับ ไส้ โธ่ จะธรรมดานะครับ นี่ตั๋วสุดท้ายแล้วกี้เนาะ
ครับ
ปลาดุก ตั๋วงามขนาด เบียร์เปียมาหมด <laughs> ขังนี่แต่เกิน ห้าตั๋วก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เบ็ด 30 หลังนะครับ
20 ป๋ายอะไรเดี๋ยวนี้
ฮะ เหลือ 20 ป๋ายอะ
ครับ
<laughs> เบ็ดหนองสามขา มา เจ๊านี่ก็ขอบคุณไอ้เบียร์นะครับ เน้อ ขอบคุณทีมงานดอยหลวงทุกคนนะครับ เมื่อคืนตั้งแต่มาตั้งแมงนะครับ แมงจอนหาเหยื่อ ไอ้คมสัน ไอ้ล้วน ไอ้เอกเขานะครับ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ สนุกสนานกันไปนะครับ เฮฮาปาร์ตี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เจ๊านี่เนาะ ครับ ทั้งหมดก็ห้าตั๋วด้วยกั๋นนะครับ โอเคครับ ในคลิปหน้าเฮาจะมาแก้มือแหมกำนะครับ เน้อ รอบเจ๊าเฮาต้องได้ใจ๊รอบน้ำดำนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานดอยหลวงนะครับ ทีมงานเมียนายสองครับ ขอบคุณทุกข้อความเลยนะครับ ตังเฟซตังไลน์ทักทายกันมานะครับ หวังว่าเดี๋ยวเฮาจะมีแบบช็อตเด็ดๆ ให้ FC ได้ผ่อนะครับ ทุกครั้งบางทีเฮาก็ไปอยู่ต๋ามตี้หนองหางปงนี่มันก็บ่ฮู้จะไปตางใดเนาะ ตอนนี้มีเวลาแล้วก็เริ่มจะมาใส่เบ็ดใส่หยังเอี้ยนะครับ หลากหลายกั๋นหน่อยนะครับ ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังแนะนำก็คอยติดตามนะครับ เน้อ ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ บ้านนอกบ้านนอก ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก แหมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราปะกั๋นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยอะ
ครับผม
สุดยอด ครับ